วันนี้จะพาพี่ๆทุกคนไปกิน ปิ้งย่างบนดาดฟ้าที่บรรยากาศดีมากๆ ใครเป็นสายเนื้อย่าง ผมแนะนำเลยครับ ให้ลองมากินดูสักครั้ง แถมราคาดีไม่แพงอย่างที่คิดเลยครับ นั่งปิ้งเนื้อย่างไป นั่งดูรถไฟฟ้าไปครับ ฟินสุดๆ ใช่แล้วครับ เราอยู่กันที่ Bargyuu Rooftop Bar บนดาดฟ้าชั้น ห้า ครับ ระหว่างรอเมนูก็นั่งดูรถไฟฟ้าชิวๆ มาแล้วครับ ชุดเนื้อย่างยากินิกุนี้
ชุด
หนึ่งสองเก้าเก้า เมื่อกี้ที่พี่เขาชี้ให้ดูคือให้ไล่กินตามระดับความนุ่มเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสิร์ฟครบแล้วนะครับ มากินกัน จานนี้จะเป็นยำเนื้อญี่ปุ่นนะครับ ก็บีบน้ำมะนาวลงไปก่อนไงครับ
นี่
เนื้อสไลด์บางๆเลยหืมเนื้อนุ่มหอมหวานมากๆเลยครับ ต่อไปก็มาเริ่มย่างเนื้อกัน เริ่มจากชิ้นแรกเลย เนื้อในจานนะครับ ก็จะแบ่งเป็นเนื้อ เก้า ส่วนด้วยกัน ลำดับที่ หนึ่งถึงแปด จะเป็นเนื้อไทยนะครับ และลำดับที่ เก้า หรือเนื้อชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเนื้อวากิวญี่ปุ่น เอ สี่ นะครับ กินคู่กับผักเครื่องเคียงแตงกวาญี่ปุ่นในน้ำมันงา
แตง
กินกิมจิตามไปด้วยหืมเข้ากันสุดๆ และปลาหมึกสดวาซาบิครับหืมหนึบหนับหนึบหนับเลย มาย่างเนื้อกันต่อครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ลำดับที่ หนึ่ง ถึงลำดับที่ แปด เนี่ย เป็นเนื้อไทย เอาจริงๆก็คือเนื้อไทยเนี่ยสีสวยลายก็สวยมากๆเลยไม่แพ้เนื้อของญี่ปุ่นเลยนะครับ และลำดับการย่างตอนที่พี่เขาบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ก็คือการไล่ลำดับตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า เนี่ย เพื่อเป็นการย่างและไล่ระดับความนุ่มขึ้นไปเนี่ย จริงๆแล้วเนื้อไม่ได้เหนียวเลยนะครับ ผมกินแล้วรู้สึกว่าเนื้อกำลังนุ่มพอดี โอ้โห อร่อยฟินจริงๆครับ ดูครับ เนื้อลายสวยมากๆเลยอื้อหือรถไฟฟ้าวิ่งผ่านด้วย และการจะกินเนื้อให้อร่อยนะครับ จริงๆแล้วปิ้งเนี่ย เวลาย่างก็ไม่ควรที่จะแบบสุกมากเกินไปนะครับ ต้องพอดีพอดี มีเดียม มีเดียม จะทำให้รสชาติเนื้อเนี่ยหวานนุ่มได้รสสัมผัสของเนื้อสุดๆครับ ดูลายเนื้อสิครับ โอ้โห สีสวยมากเลย ผมก็มาช่วงเย็นนะครับ ประมาณห้าโมงเย็น บรรยากาศก็จะดีแดดไม่ร้อนเกินไปนะครับ ลมพัดเย็นๆ รถไฟฟ้าวิ่งผ่าน อื้อหือ แนะนำให้มาช่วงเวลานี้เลยนะครับ แล้วก็กินมาจนถึงเนื้อลำดับที่ แปด แล้ว ชิ้นเนื้อลายสวยมากเลย ผมก็จะย่างแบบพอดีพอดีนะครับ มีเดียมแร ดูสิครับ อื้อหือเนื้อนุ่มละมุนมากๆ รถไฟฟ้าผ่านพอดีเลยครับ มาถึงเนื้อลำดับสุดท้ายแล้วนะครับ เนื้อส่วนคารูบิเป็นเนื้อวากิว เอ สี่ ของญี่ปุ่นเลย ลายมันแทรกสวยงาม นี่เลยครับ โรยด้วยเกลือและพริกไทย กินกันครับ อื้อหือ เนื้อนุ่มหวานละลายมากเลย มาชิมกันนะ Very good.